สนับสนุนการเดินทางโดย GIGABYTE Thermaltake Tt-eSports Lusa 2 GALAX Corsair Cooler Master MSI และ Deva's Natural
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ Tt-eSports by Thermaltake นั่นเองครับ ก็เป็นอีกลายผลิตหนึ่งในส่วนของ Gaming Gear นั่นเอง ต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะรวบ Tt-eSports ทั้งหมดเลย เพราะว่าสินค้าไฮไลท์ มีครับ แต่ว่าไม่เยอะมาก แต่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตรงนี้ก่อนเลย ก็ส่วนแรกจะเป็นส่วนของเมาส์ ต้องบอกว่าเมาส์ gaming ของ Tt-eSports ก็ไม่ได้มีเปิดตัวอะไรใหม่ที่น่าสนใจมากนัก เพราะว่าทาง Tt-eSports นะฮะ Thermaltake ก็ได้เปิดตัวไปแล้วกับตัว Ventus X ตัวนี้อ่ะ ตามมา Ventus X ตัวนี้ครับสังเกตรูปทรงครับ
So the new mouse changes to the level 10M hybrid mouse from its successor, the level 10M mouse, we've added
ตรงนี้ช่วย Airflow ระบาย อากาศ แล้วผิวสัมผัสตรงนี้ครับ เป็นแบบ นุ่มๆครับ คล้ายๆ rubber ฮะแต่ใช้ไปนานๆผมไม่แน่ใจว่ามันยังคงสภาพเดิมหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่า ถนัดมือมาก เมาส์ตัวนี้ผมเอามาตัดงานด้วย ตัดวิดีโอด้วยที่
Place. So this
งาน Computex
has a dual
ครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเล่นเกมอย่างเดียวครับ เมาส์มันค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว
Is an aluminum base, so this keeps the mouse safe and secure and also very stable.
ส่วน ตัวครับ เป็นเมาส์ TT Esport ตัว แรก ที่ผมชื่นชอบ
And of course, we have the
มากนะ อันนี้จริงๆเลยจากการใช้งานส่วนตัวเพราะว่าผมตัดวิดีโอแล้วแบบ
side mouse DPI profile switches, as well as back and forward default.
รู้สึกมันนิ่งแล้วก็ เหมาะมือ ใช้งานสนุกจริงๆ ไม่สะบัดไม่ดิ้น อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นสินค้าใหม่ Ventus X เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็น Ventus X Plus หลายๆ คนที่ติดตามข่าวสารของ Tt-eSports ก็คงรู้แล้วว่าทาง Tt-eSports ได้มีการพัฒนาแอปร่วมกับตัว Gaming Gear หมายความว่าสามารถ ใช้ เมาส์คีย์บอร์ดต่างๆ sync กับตัวแอป บนหน้าจอได้เพื่อบันทึกสถิติหรือปรับค่าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะฮะสามารถทำได้หมดเลย ตัวนี้ครับ Ventus X เหมือนเมื่อกี้เลย แต่แค่มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของ X Plus คือสามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันได้ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ทาง Thermaltake มองถึงอนาคตว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันก็มีการใช้งานร่วมกับตัว แอปพลิเคชัน สามารถใช้งานร่วมกันได้ ก็จะสังเกตว่าจะมีทั้ง power supply ด้วยนะที่สามารถ เช็ครายละเอียดต่างๆผ่านซอฟต์แวร์ได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็นส่วนของ gaming อื่นๆ ก็ ยังไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจมากนักนะก็หลักๆก็คือ Ventus X Plus นั่นเอง ขยับมาด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้เราก็เคยนำเสนอไปพอสมควรแล้ว และเคยรีวิวแล้วด้วย จะเป็น Kronos Series นะครับ แต่ตัวนี้เขาบอกว่าระบุเป็น 2015 นะ ส่วนรุ่นที่อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นมั้ง น่าจะตัวนี้ครับ Kronos Glow Glow ไม่ใช่ Glow สิ Kronos GO หรือว่า Kronos Go นะฮะก็จะเล็กหน่อย นะประมาณนี้ ก็ไล่ไป Go แล้วก็ AD AD นี่ปีที่แล้วมีนะ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ได้ปล่อยออกมา ปีนี้คาดว่าในไทยคงได้เห็นกัน โอเค เดี๋ยวส่วนต่อไปครับ ไปดูกัน ครับต่อมาในส่วนของฝั่งนี้ก็เป็นหูฟังเช่นกัน แต่ว่าเป็นอีกซีรีส์อีกรุ่นหนึ่งนะ ก็คือตัวนี้จะเป็น Shock Verto แล้วก็ตัว Shock White Combat นะฮะก็ตัวนี้เหมือนกัน เปลี่ยนเป็น White Edition นั่นเองนะครับ โดย หลักๆแล้วก็คงเห็นกันบ้างแล้วแหละ เห็นกันบ่อยแหละพวก Shock Series นะครับ แต่มีอะไรใหม่ตรงนี้ ตัว Keycap ตัวนี้ครับ สังเกตว่า Illuminate นะความหมายของเขาคือ แสงทะลุผ่านได้ด้วย เมื่อปีที่แล้วทาง Thermaltake มี Keycap แบบนี้ออกมาแล้วนะฮะ เป็น Metal Cap แต่ว่า ไม่มีแสงทะลุ รุ่นใหม่นี้เขาทำมาแสงทะลุผ่านตัวอักษรนะฮะ รวมถึงโลโก้ด้วย นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดา นี่คือรุ่นธรรมดา และหลายคนเดี๋ยวถามว่ามีแค่นี้เหรอครับ 4-5 ปุ่ม นี่เขามีชุดใหญ่อยู่นี่ แผงใหญ่ครับ แผงใหญ่ 38 คีย์ครับ ตัวนี้น่าเป็นตัวธรรมดานะ ไม่ใช่ Illuminate นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมีรุ่น Illuminate แบบ 38 คีย์หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวยังมีอีกส่วนหนึ่ง เราขยับเย็บเข้าไปนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ เป็นจอย คนสนใจทีเดียวฮะตัวนี้ แน่ เขาเรียกว่า CONTOUR หลายๆคนที่ติดตาม CompleteTV มากับ Computex ก็คงเห็นแล้วกับการเปิดตัวใน งานนี้นะฮะ อันนี้ไว้ทำอะไรครับ เอาไว้หนีบสมาร์ทโฟนครับ ระยะ ผมไม่แน่ใจว่าสูงสุดได้กี่นิ้วนะ ต้องขออภัยจริงๆ พอดีว่าเขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดมานะฮะ ก็คงได้รีวิวนะถ้าเกิดเข้าไทย นี่ของผมนี่เหมาะกับฟีฟ่ามากเลย เล่นเป็นเกมเดียวครับ เกมฟีฟ่าเป็น wireless ด้วยนะ คือสามารถเชื่อมต่อแล้วก็เล่นได้เลย สมมุติใครพกสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย ก็เปิดมาแล้วก็หนีบนั่งเล่นได้เลย ไว้เดี๋ยวผมอาจจะ ลองเอาไปใช้บ้างนะ เล่นฟีฟ่าอย่างเดียว อีกอันหนึ่งนี่ครับ ชื่อรุ่นว่า Isurus เรียกยากนิดนึง สังเกตครับ ตรงนี้มี Air 4 ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของ คุณว่าเป็น Level 10M Mouse อะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ฮะ นี่ครับ ก็ดีไซน์ของเขา และที่เขาแบบอยากนำเสนอมากนะ ทาง Thermaltake บอกมา ไมค์ถอดได้ครับ คือใครไม่อยากใช้ไมค์ก็สามารถถอดได้ หรือใครเล่นเกมก็เสียบ เพื่อสื่อสารระหว่างการเล่นเกม แต่หากใครออกกำลังกายหรือว่าไปวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างงี้ก็ถอดมานะครับ เพื่อมันจะได้ไม่เกะกะในการออกกำลังกายนั่นเอง โอเค มาดูส่วนของคีย์บอร์ด ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญมีหลักๆอยู่ตัวหนึ่งเลย แต่ว่า มีไฮไลท์รองนิดนึง ตัวนี้ครับ ปีที่แล้วมี Challenger แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็น Challenger RGB Illuminate ก็เป็นแสงไฟครับ วนลูปอะไรอย่างนี้ได้ ราคารอ confirm อีกทีนึงฮะ ก็ใครที่อยากใช้คีย์บอร์ดราคาไม่สูงมาก แต่ว่ามีลูกเล่นในเรื่องของไฟ RGB ตัวนี้น่าสนใจครับ Challenger RGB มี Prime ด้วย Challenger Prime RGB นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งไฮไลท์เลย อันนี้ไฮไลท์เลย อยากนำเสนอมาก แล้วก็เป็นที่นิยมของเหล่าเกมเมอร์มากทีเดียวฮะ ตัวนี้ POSEIDON Z RGB Illuminate นะ RGB อีกแล้วครับ 16.8 ล้านสี อ้าว แล้วไหนไฟล่ะ นี่มันมีลูกเล่นอยู่ เป็นไง กดตรงไหนก็โชว์ตรงนั้นนะครับ ประมาณนั้น สังเกตได้ Complete คือหลักๆแล้วตอนนี้สามารถเซตได้ 5 โปรไฟล์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจโปรไฟล์ไหนเนี่ย นี่โปรไฟล์ 1 โปรไฟล์ 1 เป็นไฟแบบแช่ไว้ค้างเลยฮะ โปรไฟล์ 2 ก็คือแบบเมื่อกี้ เติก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  โปรไฟล์ 3 ทำอะไรอันนี้เจ๋งมาก อันนี้เป็นแนวทะแยงนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเจ๋งกว่านี้ เป็นสีลุ้งทีเดียว โปรไฟล์ 4 อันนี้ก็ ตืดๆไป ไม่ได้ทำอะไรฮะ กดก็ไม่น่าจะมีผลอะไร เขาก็วนลูปของเขาเอง โปรไฟล์สุดท้ายครับ โปรไฟล์ 5 อันนี้เจ๋งครับ เป็นคลื่นเลย นะเวลาเล่นเกมก็ ลองดูครับ แสบตาดี แสบตาดี โอเค POSEIDON Z RGB Illuminate 16.8 ล้านสี ก็ เดี๋ยวนิดนึงตรงนี้ คือปกติ Keycap ที่เขาทำมาจะเป็นสีเงินอย่างเดียว อันนี้เขามีลูกเล่นหลายสีนะ นี่น่าเป็นสีแบบลุ้งๆม่วงๆ ครับก็ส่วนสุดท้ายที่เราอยากให้ดูก็คือส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ทาง Thermaltake ทำขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Smart Gaming นะ Smart Gaming Mouse ก็อาจจะนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะ sync กับเมาส์เป็นหลักนะฮะ จะสังเกตว่า อันนี้ เขาจะมีระยะเวลาในการเล่นในการกด หรือว่าในการบันทึกสถิติต่างๆ ผมต้องบอกว่าตรงนี้ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนมากนัก เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นเกมเมอร์ตัวจริงอะไรขนาดนั้นฮะแต่ว่าทางเขานำเสนอมาว่าสามารถ sync กับตัวเมาส์ได้ แล้วสามารถบันทึกเก็บข้อมูลอะไรต่างๆได้ นะสำหรับนี่อันนี้ก็มีแบบเนี่ยบันทึกสถิติหรือจับเวลานับเวลา นะเขาบอกว่าสามารถ record ได้ว่าเราสะบัดเมาส์ไปกี่วิอะไรแบบนี้ <laughs> ซึ่งต้องบอกตามตรงจริงๆ ผมไม่เคยเข้าใจหรอกนะฮะเราไม่ได้เล่นเกมพวก แนว shooting หรืออะไร อื่นๆรวมถึง MOBA ด้วยผมเล่นแต่ฟีฟ่า <laughs> นะหลายๆคนที่สนใจหรือว่าเป็นเกมเมอร์ก็ลองศึกษาดูนะครับว่าทาง Thermaltake มีแอปนี้และสามารถใช้งานร่วมกับเมาส์เราได้อย่างไรบันทึกอะไรได้บ้างนะฮะลองดูครับ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของ Tt-eSports by Thermaltake ทั้งหมดนะฮะที่เรานำเสนอก็รวบยอดจบในคลิปเดียวเลย ยังมีบูธอื่นๆอีกที่น่าสนใจภายในงาน Computex 2015 ก็ติดตามให้ดีครับ กับ www.complete-tv.com และ Facebook Fanpage ของเราครับ www.facebook.com/completeproduction ครับ